พ่อกับแม่รักเรามากจนเขาต้องยอมถอยยอมเดินออกไปจากชีวิตเราเพื่อให้เราเจ็บปวดน้อยกว่า
อืม
ยอมหยุดยอมเจ๊งยอมคนตราหน้าว่าเขาเป็นขี้แพ้ค่ะทันทีที่เราให้อภัยเขาด้วยความเข้าใจของเราค่ะ
ครับ
อืม
เราจะประสบความสำเร็จเคนโดเห็นนึกออกเลยใช่ไหมคะ
เป๊ะเลยนะครับเพราะว่าหลายคนทำและประสบความสำเร็จตอนนี้คุณเสรีนะฮะอยู่ในสายอีกครั้งหนึ่งครับคุณครูครับสวัสดีครับคุณเสรี
ค่ะเชิญ
สวัสดีครับ
ครับผมเชิญทักทายคุณครูได้เลยครับ
สวัสดีครับครูอ้อย
สวัสดีค่ะคุณเสรีค่ะ
อยากจะปรึกษาและขอคำชี้แนะ บ้าง คือในกรณีของผมนะครับ ทำธุรกิจมาก็หลายอย่าง แต่ธุรกิจ ในครอบครัวเล็กๆเปลี่ยนมาหลายอย่างก็ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรนะครับคือพอเลี้ยงชีพได้แต่ไม่สามารถที่จะ ชูหน้าชูตาได้ พอเลี้ยงครอบครัวเท่านั้นเอง10
ค่ะ
กว่าปีผ่อนบ้านมา จนหมดหลังจากหมดแล้วผ่อนบ้านหมดแล้วปรากฏว่าในระยะ 4-5 ปีหลังการค้าก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ทั้งเลี้ยงลูกส่งลูก จนต้องขายบ้านจนทุกวันนี้ก็เหลือแต่ธุรกิจเลี้ยงชีพไปวันๆผมไม่กล้าตัดสินใจจะทำอะไรเพิ่มเติมเลยขณะนี้ก็อายุ57แล้วไม่ทราบว่าครูอ้อยพอชี้แนะคร่าวๆหรือว่ากว้างๆให้ผมเข้าใจบ้างว่าควรจะทำยังไงลักษณะไหนดีที่สุด
ค่ะ ค่ะคุณเสรีรู้สึกไหมคะว่าตอนนี้สิ่งที่ทำให้เราปวดจิตใจเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องที่ต้องขายบ้าน ความสัมพันธ์บางอย่างที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเราก็บั่นทอนจิตใจเราด้วยใช่ไหมคะ
ครับ หมายถึงอะไรฮะ
ความสัมพันธ์ระหว่างสมาชิกในครอบครัวของเราเช่นระหว่างเรากับลูกของเราหรือเรากับภรรยาของเรา
ครับ
มีบางสิ่งบางอย่างที่เราก็รู้สึกไม่ค่อยสบายใจกับมันมากนักใช่ไหมคะ
ไม่มีครับพอครอบครัวผมก็ค่อนข้างจะ Family Man พอสมควรผมไม่ค่อยอะไรครับผมตั้งใจมากๆครับเกี่ยวกับครอบครัวและภรรยาคือว่าทำยังไงก็ได้ให้ลูกประสบความสำเร็จ
ค่ะ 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 ให้เขามีความสุข
ครับ
ให้เขาประสบความสำเร็จในการศึกษา
อ่า ค่ะ
จนบั้นปลายชีวิตผมต้องการให้เขาจบการศึกษาแล้วผมก็อาจจะวางมือบ้างแต่ขณะนี้ไม่สามารถวางได้เพราะว่าชักหน้าไม่ถึงหลังในลักษณะถามว่าการค้าเราขาดทุนไหมคือไม่ขาดทุนแต่ระยะหลังนี่ได้มาไม่พอค่าใช้จ่ายสมมติว่าเดือนหนึ่งเราใช้จ่ายในครอบครัวสัก40,000สมมุตินะฮะแต่มันจะขาดทุกเดือนเดือนละ
ค่ะ
เกือบหมื่นหรือว่าครึ่งหมื่นอะไรประมาณนี้พอนานวันเข้าสะสมเข้าเราก็กลายเป็นหนี้พ่อขึ้นมา
อืม
จนถึงขนาดพอหลายปี 7-8 ปี จึงถึงต้องขายบ้านเพื่อเอามาหมุนทางการทำการค้าให้การค้ามันทรงอยู่ได้และครอบครัวอยู่ได้
ครับครับ ครับ ครับ
ค่ะคุณเสรี
ครับ
คุณเสรีเชื่อไหมคะว่าเวลาที่สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ
ครับ ครับ
มันเป็นปัญหาปูดขึ้นมาค่ะ
ครับ
แล้วเราค่ะคิดว่าจริงๆฉันไม่มีปัญหาเรื่องอื่นเลยฉันมีปัญหาแค่เรื่องเงินเรื่องเดียวแค่เรื่องการค้าขายอย่างนี้เรื่องเดียวใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ใช่แล้วเรื่องการค้า
ค่ะคราวนี้ครูอยากชวนคุณเสรีว่าเชื่อไหมคะว่าผลที่เราคิดว่าเป็นเรื่องการค้าอย่างเดียวอ่ะถ้าคุณเสรีกลับมาทบทวนดูจริงๆวันคืนนี้นะคะ
ครับ ครับ
ลองนั่งกันพร้อมหน้าครอบครัว
ครับ
บอกว่าเอาละที่ผ่านมาพ่ออาจจะสนใจกับเรื่องการค้าเพราะว่ามันไม่ค่อยได้กำไรนะไม่ค่อยได้ถามภรรยาว่าน้องมีอะไรที่
ครับ
น้องอยากให้พี่ดูแลน้องมากกว่านี้บ้างไหม
ครับ
หรือลูกมีอะไรที่ลูกอยากแนะนำพ่อหรืออยากปรึกษาพ่อหรือพูดคุยกันบ้างไหมครูอยากบอกคุณเสรีนะคะว่าที่ผ่านมาคุณเสรีเป็นพ่อที่ยอดเยี่ยมมากแล้วก็ทุ่มเทชีวิตเพื่อจะหาเงินใช่ไหมคะ
ครับ ใช
ถ้าทั่นทีที่สิ่งที่เราทุ่มเททำอะค่ะแล้วผลลัพธ์เนี่ยมันกำลังบอกว่าทำไมมันไม่ได้ผลเต็มที่ฟังจากเสียงคุณเสรีคุณผู้ฟังเนี่ยเคนโดก็รู้สึก
ครับ
ครับ
ได้เลยว่าเป็นผู้ชายที่ดีจริงใจแล้วรักครอบครัวอบอุ่น
อบอุ่นมากครับ
ครับ
มากใช่ไหมคะ
ครับ
ถ้าสิ่งที่เราทำเนี่ยผลมันไม่เต็มที่นะคะ
ครับ
เราต้องเลือกทางเราต้องลองทางใหม่ค่ะคุณเสรี
อ๋อ
คราวนี้เรากลับมาลองโฟกัสที่ครอบครัวเราดูว่า
เคยฮะ
ลูก
คุณครูครับผมเคยถาม
ค่ะเป็นไงบ้างคะค่ะ
ภรรยาว่าตอนนี้นะ เราก็บ้านไม่มีแล้วขายบ้านไปแล้วเพื่อชำระหนี้สินเพื่อการค้าเพื่อครอบครัวจะได้มีใช้จ่ายไม่ลำบากมาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภรรยาผมตอบมาว่า อืมเมื่อไม่มีอะไรเหลือก็ไม่เป็นไรหนี้สินก็หมดไปด้วยก็โอเคประมาณนี้นะฮะภรรยาผมตอบมาอย่างนี้
อืม ค่ะ น่ารักมากนะคะ
แล้วมันอยู่ยังไง
น่ารักมากเลยค่ะคุณเสรีค้าขายเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับ
นั่นน่ะสิ
พอเกี่ยวกับอาหารครับ
อืม
เกี่ยวกับอาหาร
แบบขาย
ปัญหาแบบนี้
ก่อนนี้เคย
อาหาร
ทุกคน
ขายฟาสต์ฟู้ดตามห้างสองสามสาขาตอนหลังก็ซบเซาซบเซาก็มาเปิดเองอยู่ข้างนอก ก็
อืม
ใหม่ๆส่วนใหญ่ใหม่ๆก็จะเปิดมาก็จะดีดีพอพักหลังคนขายก็มากขึ้นมากขึ้นแล้วก็ซบเซา คือว่าเราไม่ขาดทุนถึงไม่ถึงขนาดขาดทุนแต่กำไรจะน้อยลง
ค่ะ ค่ะแล้วก็ไม่พอค่าใช้จ่าย
เลี้ยงชีพก็
ครับ
ลำบากขึ้น
ครับ
ค่ะ
อืม
ครับ
เรามีเวลาตรงนี้อีกสัก1 นาทีกว่านะครับคุณครูครับ
ครับ
ค่ะ
ครับก่อนจะหมดเวลา
คราวนี้นะคะคุณเสรี
ครับ
ถ้าอย่างนี้ถ้าคุณเสรีมั่นใจว่า
ครับ
ครอบครัวของเราอะค่ะเป็นด้านที่แข็งแรงนะคะครูให้หลักคุณเสรีอย่างนี้ด้านที่หนึ่งคือเช็คให้แน่ใจว่าพื้นฐานด้านหลักเนี่ยสมบูรณ์
ครับ ครับ ครับ
100% คือกลับไปคุยกับภรรยากับลูกไม่มีอะไรติดใจค้างคาเราค้างคากับเขาเขาไม่ค้างคากับเราแน่หรือเปล่า
ครับ ครับ ครับ
กลับไปขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะคะของคุณเสรี
ครับ
บอกรักคุณพ่อคุณแม่ของเราถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่
ครับ
บอกขอบคุณท่านสิ่งดีๆที่ท่านให้มา
ครับ
ขอให้ท่านให้ศีลให้พรกับเรา
ครับ
จัดการเรื่องหลังบ้านของเราให้สมบูรณ์แบบนะคะหนึ่ง
ครับ
เรื่องหลังบ้านสองเรื่องข้างหน้าบ้านรีบไปหาเลยว่าอะไรที่เป็นจุดเด่นที่ลูกค้าต้องการจะกินจากเรา
ครับ ครับ
อะไรที่เสรีรักเก่งแล้วทำได้พิเศษแบบที่ไม่เหมือนใครที่เป็นคนอื่น
ครับ
สามนะคะไปดูเลยว่าค่าใช้จ่ายอะไรที่เราตัดได้แล้วอะไรที่เป็นจุดเพิ่มที่เราสามารถเพิ่ม รายรับให้กับตัวเราได้มากกว่านี้ทำใจเหมือนเปิดกว้างๆนะคะว่าถ้าวันนี้ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นนะคะคุณเสรีคิดว่าเราเห็นอะไรที่เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดซึ่งมีอยู่แล้วในตัวของเราแต่ก่อนหน้านี้เราไม่เคยดูไม่เคยหันมองคุณเสรีอาจจะคุณผู้ฟังตอนนี้นะคะที่กำลังฟังอยู่ทำสามเรื่องเหมือนคุณเสรี
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
ครับ
หนึ่งไปเคลียร์กับที่บ้านเราให้เรียบร้อยสมบูรณ์แบบ
ครับ ครับ
สองดูว่าอะไรที่เราเก่งที่ไม่มีใครเหมือนและไม่มีใครทำได้เหมือนกับเรา
ครับ
แล้วสามอะค่ะลงมือทำจากสิ่งที่เราลองนึกถึงงานอดิเรกที่เราเคยทำเล่นตอนเด็กๆหรือสิ่งที่เราเคยทำแบบไม่เกี่ยวกับเงินแล้วลงมือทำลองทำสิ่งนั้นนะคะดูให้พบว่าจริงๆแล้วอะเรามี
ครับ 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 ครับ
หัวใจสำคัญที่เป็นความชำนาญพิเศษอะไรค่ะ
ว้า
อ๋อตอนนี้ผมมีงานพิเศษก็คืองานสาธารณประโยชน์งานกุศลครับ
ครับ ครับคุณเสรีครับวันนี้เวลาอาจจะจำกัดเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามีโอกาสเราต่อกันภาคสองนะครับคุณเสรี
ก็ ครับ ครับครับอยาก
ครับครับขอบพระคุณนะครับ
ก็มีโอกาสก็ขอขอบคุณอาจารย์และคุณเคนโดด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ครับ
ขอให้ประสบความสำเร็จทางธุรกิจและทาง
ครับ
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 ครอบครัวค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดี